NissanNavara King Cab NP 300 2.5S ปี 2020 ครับ คันนี้เลขไมล์ 36,000 กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ ราคาถูกมากๆ 398,000 บาทเท่านั้นเองนะครับผม เครดิตดีฟรีดาวน์ครับผมผ่อนไม่เกิน 7,000 บาทเท่านั้นนะฮะ มีโปรโมชั่นทั้ง 0% นานถึง 12 เดือน หรือขับฟรี 90 วันก็ได้ หรือรับโปรโมชั่นดอกเบี้ยถูกสุดๆ 2.79% นะครับ หากสนใจอะไรยังไง เดี๋ยวเรามาชมด้วยกันครับผม ก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมโยนะครับ ยุส ศิลายุสคานะครับ by ศรีสะเกษพงษ์นิเวศมีรถสวยๆมาให้ดูกันอีกแล้วนะครับแน่ยังไงก็ติดตามเพจผมได้นะฮะ มาด้วยกระจังหน้าสีเทาแบบฉบับ Nissan Navara นะครับ สวยมากเลยทีเดียวนะครับ ไฟหน้าขนาดใหญ่ไฟเลี้ยวเห็นชัดเจนนะครับ ก็คันนี้สามารถไปใส่เพิ่มเติมไฟตัดหมอกได้นะครับผม ตัวนี้เป็น 2.5S นะครับ ตัวเริ่มต้นนะครับ เป็นล้อกระทะนะครับนะฮะยางดันลอปนะครับ มากับตัวรถเลยทีเดียวนะครับ นะต้องบอกว่าคันนี้มีเก็บสีเก็บงานเล็กๆน้อยๆนะครับผม แต่ว่ารถสวยเดิม รับประกันไม่มีอุบัติเหตุ 100% เลยทีเดียวนะครับ ซื้อไปใช้งานกันสบายใจหายห่วงได้เลยนะครับ นี่ นะฮะ สวยมากๆนะครับคันนี้ อันนี้ กันชนท้ายเบิกมาใหม่ให้นะครับ เดี๋ยวมีที่ครอบนะฮะที่ครอบ ให้ด้วยนะครับกำลังสั่งอยู่นะครับผมนะ เนี่ยกระบะท้ายนะครับ สั่งอยู่เหมือนกันนะครับยังไม่ได้ใส่กระบะท้ายเลยสั่งอยู่นะฮะ ซื้อไปไม่ต้องห่วงครับมีทุกอย่างครบนะครับผมนะ มาดูภายในด้วยกันนะครับ คันนี้เป็นแบบ Open Cab นะแคปเปิดได้นะครับ กว้างใหญ่นะครับเนี่ยด้านหลังก็กว้างนะครับผม ด้านหลังก็กว้าง ตกแต่งด้วยสีครีมภายในนะครับ ตัดกับตัวรถนะครับ ดูดีดูเด่นเป็นสง่ามากๆเลยนะครับ เบาะเป็นเบาะผ้านะครับ อย่างดีนะฮะ นี่ใครที่ชอบแบบไหนนะครับ เบาะผ้าเบาะหนังก็ บอกกันมาได้เลยนะครับผมนะ กระจกแบบไฟฟ้านะฮะแล้วก็ปรับขึ้นลงได้นะครับ แบบไฟฟ้านะครับ รถสวยเดิมครับนิสสันแท้นะฮะ ซื้อขายโอนได้นะครับ รับประกันตัวรถไม่มีอุบัติเหตุ 100% นะครับตะเข็บเดิมนะครับผมนะ นี่ซื้อไปใช้งานสบายใจได้เลยครับ รถเดิมๆถูกมากๆนะ ซื้อถูกกว่าห้างประมาณ 200,000 ได้นะครับรุ่นนี้นะครับนี่ ข้างในนะฮะสวยนะครับ ดูดีนะครับ มากน่าใช้มากๆนะครับ ได้ประหยัดน้ำมันแล้วก็ความแข็งแกร่งนะฮะ Nissan Navara นะครับ โอเค เรามา ดูภายในกัน สักนิดหนึ่งนะครับคันนี้มากุญแจ1ดอกนะครับ ต้องทำเพิ่มเติมเอานะครับ เป็นกุญแจแบบรีโมทนะครับ แค่นี้ก็สตาร์ทติดแล้วนะครับ มาด้วยหน้าปัดหน้าจอแบบดิจิตอลนะครับ เลขไมล์ 36,841 กิโลเมตรนะครับผม เรือนไมล์สวยเลยทีเดียวนะครับพวงมาลัยก็สวยนะฮะ นะครับต้องบอกว่ารถมันใหม่มากๆนะครับ มีประกันศูนย์นะครับ 3 ปีนะครับแสนกิโลเมตรนะฮะอันนี้เป็นที่วางของขนาดใหญ่นะครับนะ มาด้วยหน้าจอแบบ VU FM AM นะครับ แล้วก็ AUX นะครับผม USB นะครับที่รองรับอยู่นะครับ แอร์เป็นแบบ manual นะครับผมปรับเอานะครับ ตรงนี้ก็มีช่องวางของมีช่องไฟ 12 โวลต์ AUX USB ต่างๆนะครับ มีช่องเก็บของ เกียร์นะครับ 6 speed นะครับ เกียร์ R เกียร์ถอยตบลงล่างนะครับ แล้วก็ดึงขวาสุดนะครับ เกียร์ถอยนะ มีที่วางของอะไรต่างๆ ตรงนี้ด้วยนะครับ สวยงามมากๆนะครับ โอเค เดี๋ยวเราพาไปดูกับ ข้างหน้าด้วยกันนะครับ เปิดฝาน้ำมันอยู่ตรงนี้นะครับ มาดูข้างหน้าด้วยกันนะครับ ศรีสะเกษพงษ์นิเวศในอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับ มีบริการทำสัญญาพร้อมส่งรถให้ถึงหน้าบ้านกันเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเปิดกระโปรงก่อน โอเคครับผมนะ มาแล้วฮะน็อตเดิมนะครับ น็อตเดิมไม่มีขยับนะครับ สองข้างนะครับ ฟังเสียงเครื่องยนต์ไปด้วยกันนะฮะ รับประกันเดิมสุดๆครับคันนี้ รถเราเพิ่งเข้าเองนะครับผม แหม เดิมมากๆนะครับกับ Nissan Navara NP300 King Cab คันนี้นะครับ หากสนใจอะไรยังไงติดต่อผมได้เลยนะครับ 0614744451 หรือที่ add ไลน์คุยกันที่ RZ444 ได้เลยนะครับผมสนใจติดต่อมาได้เลยครับ ขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ